คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้ไปตะลุยกับเกาะหิมะในตำนานนั่นเองนะฮะและในวันนี้ผมก็จะมาฟาร์มต่อหลังจากคลิปที่แล้ว เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะครับเราได้ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านั้นนะสำหรับในวันนี้เราต้องมุ่งหน้าไปที่มารินฟอร์ดนะฮะรู้สึกจะมี <laughs> มันมีปืนด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> เอาจริงใน King Legacy ไม่มีนะผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเกมนี้มันมี พวกปืนใหญ่หรือเปล่า <laughs> มาแล้ว ตอนนี้เราถึงเกาะมารินฟอร์ดอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าเราแดกผลปีศาจนี่ครับมาถึงเราก็ต้อง save เป็นธรรมเนียมธรรมชาติไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้าตายก็คือไปเริ่มใหม่ฮะ เอ๊ะว่าแต่จุดรับ quest อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> มึนไปหมดแล้วเอาตกน้ำชิบหายไปนึง อ๋อนี่ไงน้องเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้ยนี่ไงน้องเขาแบบบอกไง เราต้องกำจัดทหารทั้งหมด8นายเพื่อเราจะได้รับ EXP ล้ำค่ามา โอ้ยยิงวะ <laughs> ฟาร์มเบ้า ฟัน เอาเจ้าฟันเป็นไงล่ะนายฟันเราไม่เข้าดิเราเป็นสายโลเกียดีเป็นไงล่ะไปหัดบ้างนะไปหัดฝึกฮาคิมาซะบ้างนะไอ้พวกบอท NPC ทั้งหลาย ป๊าบโอ้ย skill X นี่มันดีจริงๆตอนนี้เราได้มาทั้งหมด4ตัวแล้วไหนตรงนี้ป้า ถ้าใครจะฟาร์ม Blox Fruits นะผมว่าแนะนำว่าให้มีเพื่อนนะถ้าเราไม่มีนี่คือฟาร์มยากกระจาดบอกเลย เรียบร้อยครับผม ตอนนี้บอสเกิดครับผมต่อมาเราก็จะมาตัดสินกับเจ้าที่ที่อยู่แถวๆนี้ตอนนี้น้องเขากำลังทำพิธีเปิดก่อนได้เปรียบเว้ย ผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเนื่องจากเลือดผมน้อยมาก คอย take care อยู่ห่างๆแล้วกันนี่ โอ้แต่มันอึดมาก ยิงยิงยิง เอายิงไม่อยากใช้ skill เตะเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ใช่หรอกกลัวตาย มันจะเข้าลงแล้วมันจะเข้าลงแล้ว อีกนิดเดียว
ปิดฉากด้วยการฆ่าบอสตัวน้อยๆนี่ไป
ถึงเวลาที่เราจะต้องบอกลาเกาะมารินฟอร์ดและเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะท้องฟ้าดูวิวจากตรงนี้สิโหผมชอบโมเดลเขาอะ ภาพมันเริ่มสวยขึ้นหรือเปล่าวะถ้าผมไม่เนี่ย ดูดิมีเกาะดิสนีย์แลนด์มีน้ำตกสวยงามมาครับผมรับ quest อันดับแรกเราต้องไปฆ่าไม่ใช่ return นี่ไงเราต้องไปฆ่าสัตว์ประหลาดตัวน้อยครับผมทั้งหมด7ตัว ซึ่งสัตว์ประหลาดนั้นจะอยู่ที่เกาะดิสนีย์แลนด์นะฮะ นี่ไงมาถึงแล้ว <laughs> พุ่งมาเลยจังหวะนี้ หวัดดีจ้าผู้ปกป้องอะไรวะเกาะสกายเปียหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด อันนี้เอามาจากในหนังนะ ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยขนาดเป็นคลิปที่เกิด5ตัวแต่ก็ยังฟาร์มยากนะ นี่ตีทีนี่ดอกละ385วิดีดี มา วิ จะสังเกตได้ว่าพี่ไม่ค่อยได้อัพ status เลือดเลยนะฮะส่วนมากจะเน้นไปในทางโอ้ยเสียงโคตรดัง ส่วนมากจะอัพไปในทางสายพลังผลปีศาจ quest ต่อไปครับผมเราต้องไปตี Dark Master ทั้งหมด8ตัวนะฮะ ส่วน Dark จะอยู่ทางนี้ ลงไปแล้วฮู้วิวสวยจัด แต่ก็รู้สึกแปลกๆนะฮะถ้าเรายิ่งผ่านเกาะเยอะๆนี่คือ ภาพจะสวยจัดๆมากขึ้นนั่นเอง อุ้ยอันนี้ตีทีดอกละเท่าไหร่วะ546เลยแรงขึ้นนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill V ครับผมเราเพิ่งได้มาใหม่ฮะโดย skill V ที่เราได้มาเนี่ยมันจะ ช่วยในเรื่องของ อะไรวะ มันเป็นเหมือนเป็นฝนแสงหรือเปล่าไม่แน่ใจวะเมื่อกี้เหมือนฝนแสงมากตกใจ เมื่อกี้เป็นเพื่อนเราฮะ อันนี้คือกะแอบมาเปิดเซิร์ฟวีฟาร์มเลยกลัวโดนก่อกวน ระยะเวลาในการฟาร์มมันช่างนานจริงๆมานี่ไอ้เจ้าปีกดำ ไฟไหมฮะไฟไหมฮะนายตีเราไม่เข้าหรอกเราเป็นสายโลเกีย อยู่เกาะท้องฟ้าไม่มีครูบาอาจารย์มาสอนฮาคิหรือไง ปิดฉากได้ดีครับผม เฮ้ยฝนดาวตกนี่แบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรรังแกหูผมชิบหายเลย เรียบร้อยครับผม ไปครับผมตอนนี้ฟาร์มเสร็จเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะ ไปยังเกาะอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนเพราะว่าน้องเขาบอกว่ามาทางนี้ มาถึงแล้วอันนี้เป็นเกาะอะไรวะไม่รู้ น่าจะเป็นเกาะของโดฟาบิโก้หรือเปล่าวะเดโรซ่าน่าจะใช่นะ ผมเห็นไอ้ด้านขวามือ ที่มันเป็นเหมือนที่ไอ้ลูฟี่มันไปต่อสู้กับใครวะ ที่มันไปต่อสู้อะไรวะในอควาเรียมหรือเปล่า ที่มันไม่สามารถออกได้อะโคตรเหมือนนะขวามือ มา ฟาร์มอย่างเดียวครับผมฟาร์มอย่างเดียวครับผมในวันนี้ ตีทีดอกละ500ฟาร์มไวมาก แนะนำเลยฮะแนะนำเลย ถ้าเพื่อนสุ่มได้ผลแสงเนี่ยก็ให้เพื่อนเอามาให้เลย มันดีจริงอ่ะ ของดีต้องบอกต่อไง ตอนนี้ได้มา6ตัวแล้ว ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับผม วู้ฮู้ไปรับ quest ต่อไปดีกว่า อันนี้เป็น quest ที่ยากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่า ตอนนี้เราเลเวล307แล้ว ผมฟาร์มมาเรื่อยๆนี่คือ โอ๊ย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  skill ผลแสงนี้โคตรแสบหูเลยเนี่ย ใจจริงก็อยากปิดเสียงนะแต่กลัวท่านผู้ชมเหงาฟังในเสียงผมคงจะเหงาแง่ เหงาแง่เลยเหงาแย่สิเสียงหลง <laughs> เสียงหลง เหลือตัวสุดท้ายอยู่ไหน ตัวนี้ขอแบบจัดหนักจัดเต็มนี่ laser beam <laughs> มันดีจริงๆครับผมเรียบร้อยครับตอนนี้ผมฟาร์มเสร็จเรียบร้อยเหนื่อยเหลือเกินฮะ ตอนนี้ผมเลเวล389นะครับ ผมต้องมาฟาร์มที่ เกาะที่มีชื่อว่า เกาะภูเขาไฟ ไม่รู้ว่าตามเนื้อเรื่องนี่คือมันยังไงนะครับเนี่ย ไอ้อุ้ย ฟันทีเดียวกูตายเลย ไม่ใช่เลยหรอกครับตอนนี้ คือน้องมันไปนอนแล้วไง น้องไปนอนผมแบบไอ้พวกนี้มันมีฮาคิผมก็เลยฟาร์มไม่ได้ว่ะ ไหนลองอีกทีดิผมจะไป <laughs> วันนี้ <laughs> กูตายอีกแล้วตอนนี้มันดึกมากแล้วฮะน้องเขาไปนอนชิบหายแล้วไงดีวะ กูจะอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย ผมฟาร์มไม่ได้แน่เลยอ่ะ นี่ขนาด up status เลือดมาฮะ ตอนนี้เลือดผม325แล้ว เขาบอกว่าตรงนี้มีบอสนะฮะ ไม่รู้ว่าบอสจะเกิดตอนไหน ผมรอมา30นาทีแล้ว ไม่เห็นจะเกิดเลยอ่ะไม่จะกล่องสมบัติ ได้ตังค์ด้วยเหรอ <laughs> ทำไมได้น้อยจังอ่ะเอ้ยแอดมินไม่ support เลยวะเฮ้ย อะไรครับสรุปเอาเป็นว่าพอกันแค่นี้กันก่อนนะครับอาจจะเป็นคลิปที่สั้นจริงๆนะครับเพียงแค่8นาทีก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้น้องมันไปนอนแล้วผมฟาร์มต่อไม่ไหวเพราะว่ามันมีแต่พวกมีฮาคิไง <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม